ท่านจอห์นมิเชลมาครับ ผมมีอะไรให้บอกให้กับท่านก่อนนะครับ
มีอะไรนั่นวะ
พอดีว่ามีคนที่ใหญ่สุดเนี่ยอยากให้ท่านมาหาเขาก่อนนะครับท่าน พอดีเขาต้องคุยกับอันนี้ก่อนนะครับท่าน
ก็จริงวะเนี่ยโอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปหาเขาก่อนแล้วกันนะ รอแป๊บ ฉันเนี่ยลอง เดี๋ยวฉันจะไปก่อนเดี๋ยวฉันไปโอเค
ครับท่านเดี๋ยวผมวันนี้ไปก่อนนะครับท่าน
โอเคเดี๋ยวฉันไปหาคนที่ใหญ่สุดแล้วกัน ฉันจะไปหาผู้นำสูงสุดที่สูงที่สุด เอาไว้ ฉันจะไปคุยกับเขาก่อนนะโอเคไหม สวัสดีครับคุณเป็นท่านผู้นำสูงสุดใช่ไหมครับผม ขอบคุณครับ ว่าคุณต้องการอะไรให้ผม บอกให้ผมอะครับผมคุณนะครับคุณท่านผู้นำที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าต้องการอะไรให้ผมช่วยก็บอกให้ผมเลยครับผม ยินดีครับผม คุณน่าจะตามคุณต้องให้ผมตามล่าน้ำเหนียวครับโอ้ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะตามล่าให้อย่างดีเลย แล้วก็ผมจะให้นี้ให้ลูกน้องอย่างสไตรเกอร์คอมมานเดอร์หรือหัวหน้ากองเนี่ย ไปตามล่าน้ำเหนียวครับผม แล้วคุณจะดีขึ้นครับท่าน โอเคครับผมไปก่อนนะครับ
ท่านครับ ท่านบอกกับผู้นำที่สูงที่สุดหรือยังครับผม
อ๋อบอกไปแล้วอะเพราะว่าเขาต้องการให้ตามล่าตัวน้ำเหนือ เพราะว่า ฉันก็ให้สไตรเกอร์ของมันเดอร์ตามล่าน้ำเหนือก่อน มาให้ตัวน้ำเหนือนะไปหาหัวหน้าสูงที่สุดก่อนรู้ไหม
เออฮะตามล่าน้ำเหนือเหรอ อ๋อได้ครับถ้าเกิดว่า หัวหน้าเขาต้องการหัวหน้าใหญ่ที่สุดเหรอที่ต้องการตัวน้ำเหนือที่อย่างมากอ่ะ แล้วก็ยังไงต่ออะหัวหน้าจอห์นวิเชมครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องเข้าคุกไปเองเข้าคุกที่สูงในรั้วกับแต่มันระเบิดไปแล้วไงแต่ว่า ฉันเก็บก่อนแล้วก็อันนี้ไปแล้วไงแล้วก็สร้างใหม่แล้วก็เป็นคุกแบบเหมือนเดิมอะ แต่นายต้องไปหา พวกตามล่าซะแล้วก็แผนจะต้องการจะต้องมีอย่างมากฉันจะได้เงิน1 ล้านบาทของ หัวหน้าของเขาอะ นายรู้ไหมว่าเงินเท่าไหร่
1 ล้านใช่ไหมครับอ๋อได้ครับท่านเดี๋ยวผมจะแฮ็กระบบคอมทุกอย่างเลยครับท่าน ก็ถ้าเกิดท่านต้องการอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม
ดีมาก เดี๋ยวฉันจะไปนี้ก่อนแล้วกันนะ จะไป หา commander ตอนนี้เขารับบาดเจ็บสาหัสโดน spy ยิงที่อกอะ
อ๋อโดนยิง โอเคครับท่านไปบอกเขาเลยครับ ถ้าเกิดท่านบอกเขาเสร็จแล้วก็ยังไงต่อ
ก็ชงกาแฟก็ชงชาน้ำร้อน โอเคไหม
อ๋อโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม